สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Solo Station อยู่กับข้าท่านหล่อนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาทำความรู้จักกับเกียร์หรือตัวละครเนี่ยแหละ ซึ่งก็เป็นคำที่ไว้เรียกใช้ในเกมนี้นะ สามารถเลือกดูเนื้อหาได้ตามเลขวินาทีที่จะโชว์เอาไว้ในใต้ description ได้เลยนะครับผม โอเค ไปเริ่มกันดีกว่า โดย ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งประเภทเกียร์เนี่ยเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับผมก็คือ Exclusive เนี่ย หมายถึงหุ่นยนต์ที่เก่งกว่าปกติที่จะมีตัวละครอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งจะเปรียบเสมือนเป็นแม่ทัพ ส่วน Automatic อันนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนเป็นทหารที่จะคอยปกป้องแล้วก็ตามแม่ทัพอีกทีนึงนะครับก็คือตามตัว Exclusive นี้ไปนะครับผม ซึ่ง ในหนึ่งตัวละครเนี่ยเราสามารถบรรจุได้ถึง 9 ตัวนะครับ ไปเช็คมาแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเกรดต่ำๆเนี่ยอาจจะบรรจุได้เพียงแค่ 2-3 ตัวเท่านั้นนั่นแหละ แต่เราสามารถเพิ่มขีดจำกัดการบรรจุเกียร์ automatic ได้ด้วยการ Evolution นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะ เป็นการอธิบายเกี่ยวกับ ชนิดของเกียร์นะครับ ชนิดของเกียร์ในเกมเนี้ยเขาจะยึดตามลักษณะของหมากรุกนะครับผมสามารถดูได้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเบี้ย king เรือ ม้า queen แล้วก็ขุนนะอันนี้ขอเลขตามอย่างนี้ดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าดูรูปตามนี้เนี่ยก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยโจมตีตามภาพที่เห็นต่อไปนี้เนี่ยก็จะสามารถสร้าง damage เนี่ยได้แรงขึ้นนะครับผม 50% กันเลยทีเดียว ต่อไปนะครับผมจะเป็นลักษณะการโจมตีนะครับผมซึ่งการโจมตีของเกียร์เนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเภทนะครับผมซึ่งแต่ละประเภทที่โจมตีออกมาเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวของตัวเองนะครับเริ่มจากอันนี้ครับ Strafe อันนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงก็คือโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยก็คือ Standard จะเป็นการโจมตีปกตินะครับ ส่วน Storm อันนี้เนี่ยหมายถึง โจมตีแล้วก็จะเกิดการระเบิดขึ้นนะครับผมเป็นวงกว้างแล้วก็ทำ damage เนี่ยให้กับศัตรูทุกตัวรอบๆ ส่วน Chain หมายถึงเมื่อเราโจมตีตัวไหนแล้วเนี่ยศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะได้รับ damage เนี่ยตามไปด้วย แต่จะโดนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อการยิงหนึ่งรอบ ส่วน Missile ก็คือเป็นการโจมตีเนี่ยหลายๆ ครั้งในการยิงเพียงครั้งเดียว โดยส่วนมากเนี่ยจะโจมตีได้ประมาณ 3 ครั้ง ส่วนอันนี้ก็คือ Penetrate อันนี้จะแรงกว่า อันแรกเลยครับ Straight นะครับผมถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยแต่อันนี้เนี่ยมันจะสร้าง damage ได้แรงและก็กว้างกว่านะครับโดยจะโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่น่ารู้ก็คือเดี๋ยวผมจะโชว์เป็นรูปภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับผม คือตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่เพียงแค่ 11 ตัวเท่านั้นซึ่งจะไม่รวมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ ที่จะเข้ามาและเป็นตัวกิจกรรมเลยจะขอไม่นับนะครับผมก็เท่ากับว่ามีแค่10ตัว ซึ่งตัวละครเนี่ยใน10ตัวนี้เนี่ย มันจะมีหลายๆเกียร์แบบเนี่ย มันจะมีหลายชนิดเนี่ยอยู่ด้วยกันซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบกิจกรรมแล้วก็แบบทั่วไป ถ้าในที่นี้เนี่ยเราจะขอยึดแบบทั่วไปนะครับผมซึ่งแบบทั่วไปเนี่ยก็คือเฉพาะตัวเกรด R กับ SR เนี่ย มันจะมี skill เนี่ยที่เหมือนกัน เดี๋ยวจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับผมนี่ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย นี่ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย skill ของมันก็คือโจมตีทุกตัวที่ขวางหน้าแบบรุนแรง ถ้าเป็นตัวเกรด R เนี่ยจะทำ damage ได้น้อยกว่าตัวเกรด SR นะครับผม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางตัวละครเนี่ยถ้าหากว่าขึ้นไปสู่เกรด SSR แล้วเนี่ยมันก็จะมีความสามารถเนี่ยที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงเลยอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัว R กับ SR เนี่ยก็คือเพียงแค่ทำให้มันเจ็บขึ้นในบริเวณพื้นที่ที่เราได้วาง skill แต่ถ้าอันนี้ก็คือ เจ็บขึ้นด้วยแล้วก็ลดประสิทธิภาพการโจมตีด้วยนะครับผม มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆเพิ่มเติมซึ่งเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ยจะค่อยๆมาเนี่ยตามที่เราได้ evolution ไปนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเกียร์หรือตัวละครของเกมนะครับผมถ้าข้อมูลตกหล่นตรงไหนหรืออธิบายไม่ค่อยเข้าใจก็สอบถามใต้ description ได้นะครับก็คือเป็นลิงก์เพจเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับใครต้องการให้ผมเล่นเกม 18 บวกเกมไหนก็ Request มาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ